สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องราวของพรรคก้าวไกล กับทหารเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่จบไม่สิ้นกันสักทีหนึ่งนะครับ ช่อ ซึ่งหมายถึงพรรณิกาวานิชเนี่ยนะครับ ไทยโพสต์บอกว่าช่อลั่นก้าวไกลขึ้นเป็นรัฐบาลในพลทหารจะเหลือแค่สี่ร้อยนาย แล้วตามด้วยเครื่องหมายตกใจ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มจากนางสาวพรรณิกาวานิชซึ่งเป็นกรรมการบริหารคณะก้าวหน้าและเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลนะครับ พรรณิกาเนี่ยลงพื้นที่จังหวัดชัยนาท แล้วก็ไปช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครของพรรค โดยนำเอานโยบายของพรรคที่จะสร้างการเมืองที่ดีปากท้องที่ดีและมีอนาคตไปบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชน มีอยู่ช่วงหนึ่ง กรรณิกาพูดถึง นโยบายการยกเลิกการเกณฑ์ทหารที่หน่วยเกณฑ์ทหารหอประชุมที่ทำการอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท ซึ่งมีขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ยี่สิบเมษายนนี้นะครับ พรรณิกาบอกว่าอย่างนี้บอกว่า เป็นฤดูการเกณฑ์ทหารตามการประกาศของกองทัพ ระหว่างที่รณรงค์เนี่ยก็เจอพ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนเข้ามาสะท้อนว่าเสียดายที่การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นช้าไป เลยยกเลิกการเกณฑ์ทหารไม่ทันในปีนี้ หลายคนลูกจับได้ใบแดงต้องเข้าไปเป็นทหารสองปี แม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพ่อแม่ได้พยายามบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ไม่ต้องเป็นทหารเกณฑ์แต่ก็ไม่เป็นผล หน่วยเกณฑ์ทหารดังกล่าวมีผู้เข้ารับการคัดเลือกทั้งหมดแปดสิบคน มีใบแดงสามสิบใบพ่อแม่จึงมีความเครียดเพราะไม่อยากให้ลูกต้องไปเป็นทหารเกณฑ์อย่างไม่สมัครใจ สูญเสียเวลาในชีวิตที่จะได้ทำตามความฝันประกอบอาชีพสร้างรายได้และก็อยู่กับครอบครัว พรรคก้าวไกลเนี่ยมีนโยบายชัดเจนที่จะปฏิรูปกองทัพเพื่อหยุดวงจรรัฐประหาร ยกเลิกบังคับการเกณฑ์ทหารแล้วเปลี่ยนมาเป็นระบบสมัครใจ โดยก้าวไกลเนี่ยมองว่านี่ไม่ได้เป็นเพียงนโยบายด้านการเมืองเท่านั้นแต่มันคือหนึ่งในแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจ การยกเลิกการเกณฑ์ทหารเป็นเรื่องเดียวกันกับการแก้ปัญหาปากท้องเพราะจะทำให้ประชาชนเนี่ยมีเสรีภาพในการประกอบอาชีพเลือกทำงานที่อยากจะทำเพื่อสร้างรายได้ดูแลตัวเองและครอบครัว แล้วยังเป็นการคืนคนสู่ตลาดแรงงานร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย นอกจากนี้เนี่ยนะครับพรรคก้าวไกลยังมีนโยบายลดนายพลให้เหลือสี่ร้อยนายและก็ลดกำลังคนในภาพรวมลงอีกร้อยละสามสิบถึงสี่สิบควบคู่กับการเพิ่มความคุ้มครองให้ทหารชั้นผู้น้อย ทั้งด้านของสิทธิมนุษยชนด้านสวัสดิการและความก้าวหน้าทางอาชีพ รวมไปถึงการเปลี่ยนงบประมาณที่จะใช้ซื้ออาวุธเป็นสวัสดิการประชาชนแบบถ้วนหน้าเพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับประชาชนทุกคนตั้งแต่เกิดจนตาย